มาถึงที่กันตังแล้ว แวะมาดูสักนิดนึง เพราะนี่คือต้นยางพาราสำคัญยังไง นี่คือต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทยครับ ซึ่งมีประวัติให้อ่านนะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้ นี่ยางพารามีถิ่นกำเนิดจากแถบลุ่มน้ำอเมซอนครับ ประเทศบราซิล และพระยาสถลสถานพิทักษ์หรือว่าคอยุเกียรติณระนองนะครับ เป็นหลานชายของพระยารัษฎานุประดิษฐ์ มหิศรภักดีนำเมล็ดยางพาราเข้ามาปลูกในเมืองตรังนะครับ แล้วก็ปลูกไว้ที่บ้านพักเป็นสวนยางรุ่นแรกของประเทศไทย หลังจากนั้นครับพระยารัษฎาก็ส่งเสริมการปลูกยางพาราตัวอย่างนะครับ ที่ตำบลช่อง แล้วก็เชิญชวนเจ้านายข้าราชการให้มาทำสวนยางพาราด้วยกันที่เมืองตรังแห่งนี้ ไปบริเวณบ้านบางหมากและก็ตูลูลูดนะครับ ปัจจุบันต้นยางพาราหนึ่งในสวนแรกก็ยังคงอยู่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ให้ได้ชื่อว่าเป็นต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทยครับ